สวัสดีค่ะ วันนี้มาโม Channel นะคะไว้ในเกม Back to School นะทุกคน น่าจะเป็นเกมคนไทยทำหรือเปล่าแบบโรงเรียนเปิด ก็แต่จริงๆตอนนี้ ปิดเทอมอยู่นะ <laughs> โอ้ย เข้าไม่ได้ ออกมาแล้วเข้าไม่ได้ เอ้ย โอเคเข้าได้แหละ แต่อันนี้เขาไว้สำหรับคนที่ เพิ่งเปิดเทอมมั้ง ไม่ก็เพิ่งกลับมาที่โรงเรียน โอเค มาสำรวจห้องเรียนกันเถอะ อันนี้คือเป็นเซิร์ฟวีนะ มัน free โอ้ยโอ้ย มัน interact ได้หลายอย่าง ว้าว <laughs> เออปิดไฟ น่ากลัวแล้วเนี่ย นั่งได้หลายที่มาก แบบหลายที่หลายที่เกิน โอ้ยโอ้ยอ๋อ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  โอเค แต่ก็อาจจะมีติดนะ <laughs> แต่เขาทำที่นั่งน่ารักมากเลย แต่ละที่คือเขาดูสร้างสรรค์นะทุกคน แทบไม่เหมือนกันเลยแต่ละที่ โอเค แต่เกมนี้จะมีอะไรให้เราค้นหาไหม แบบเหมือน Easter egg อะก็ไม่รู้เหมือนกัน ห้องนี้เขาเก็บโต๊ะกับเก้าอี้ไว้หมดแล้ว เรามาสำรวจให้เหมือนเกมผีกันไม่ใช่ละ ห้องคอม โอ้ย นอนบน เก้าอี้ มันเป็นไม่ได้แล้วอะ ดูกันว่าตรงกระจกตรงไหนนั่งได้อีก น่าจะมีแค่ที่เดียวไหมที่นั่งได้ โอ้ยบนโต๊ะนี่นะ ก็ที่เดิมที่นั่งได้ อยู่แค่ที่เดียว ตรงเนี้ย ตรงนี้นั่งมุมได้ ห้องโล่งมากเลยอะ อันนี้เป็นเสียงเพลงไปนะทุกคน เพราะว่าเพลงมันดังมากเลย เดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ ก็ดังนะทุกคน ดังนั้นไม่เปิด ชิลกับบรรยากาศเอา <laughs> เดี๋ยวฟังอธิบาย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไม่ได้จะเล่นเปียโน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง หรือว่านี่ห้องดนตรี อย่าเพิ่ง ตรงนี้เปิดไม่ได้ แสดงว่าก็ตันแล้วอะ เขาน่าจะให้เราลงอย่างเดียวไหม แต่ฝั่งนู้นมันขึ้นได้ไหม ไปดูกัน เอ๊ะ เอ๊ะ เปิดไป แต่เสียดายเกมนี้ไม่ได้มีเสียงเดินนะทุกคน ถ้าเสียงเดินเป็นแบบ material อะไรเงี้ย มัน จะดีมากเลยอะ มันเป็นที่นั่ง แล้วก็ที่ยืนอย่างเดียว ไม่มีอะไรเลย อุ้ย ไปได้ไหมอะตรงเนี้ย หรือว่าเราต้องทำบั๊กหรือทำให้ตัวเราเล็กกว่านี้ <laughs> แต่ข้างหน้าเหมือนจะไม่มีอะไรนะทุกคน จริงไหม น่าจะไม่มีอะไรแหละ เฮ้ย อันนี้ดาดฟ้า โอ้ my god กว้างมาก แต่น่าจะมีที่นั่งที่ยืนเลยบ้างแหละ แต่มันสวยจริงๆอะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างให้ทุกคนดูไป โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เย้เรามาข้างล่างละ มีที่นั่งที่ยืนเลยเหมือนเดิม หรือว่าจะเปิดเพลงดี มันดูเงียบไปไหม โอ้ย ไม่เอาดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นที่เล่นกีฬาทุกคน เล่นบอล โอ้ย แล้วก็เป็นที่นั่งเชียร์ มีโรงอาหารไหม โรงอาหารอยู่ไหนอะ น่าจะต้องมีแหละ น่าจะต้องอยู่แถวๆนี้แหละ หรือเปล่า นี่ไง ใช่ไหม โรงอาหาร โต๊ะกับเก้าอี้หินอ่อน <laughs> เดินออกรั้วเลยได้ไหม โอเค <laughs> แต่ถ้ามันมีคนมันน่าจะดีกว่านี้เนาะ น่าจะมาคุยกันสนุกกว่านี้ อันนี้คือหยิบของกินได้ อ๋อ 5 บาท ไม่เป็นไร เนี่ย แต่ของกินมันน่ากินมาก เขาทำสมจริงนะทุกคน โอ้ย มีตึกไหนบ้างไหมที่เข้าได้เนี่ย แต่เกมเขาทำบรรยากาศแล้วก็ ตัวเมืองของเกมเหมือนเมืองบ้านเราจริงๆเลย อะไรเนี่ย อ๋อ ดังโงะ กี่บาท กี่บาทนะ 5 บาทเหมือนเดิม ตรงไหนที่ดูพอเข้าได้บ้างนะ อันนี้นั่งได้ อันนี้ คนไร้บ้านนี่นะ <laughs> ไม่ใช่คนไร้บ้าน แล้วแค่เข้ามาสำรวจใน ห้อง VIP ทุกคนจะถามว่าทำไมเราถึงใช้ห้อง VIP หรอ เพราะว่า ถ้าไม่ใช่ห้อง V อ่ะ มันจะมีคนค่อนข้างเยอะ แล้วมันจะบังการ interact บางอย่างมากๆเลย เพราะว่าเราอยากให้เกมมันดูโล่ง แต่โล่งนี้ก็เหมือนผีเหมือนกันนะ โอ้ย ไม่มีแบบให้ซื้อไปเหรอ โอเค ตรงไหนบ้างที่น่าสนใจ อันนี้มันลดแล้วนี่นะน่าจะไปไม่ได้แล้วไหม นี่ไง ซอย <laughs> ซอยที่แบบจะรถชนไม่อยากลองอะ รถมาหน่อย อยากลอง โอ้ โอเค แล้วทำไมได้2 บาทเนี่ย เอ้า เอ้า แล้วกระเด็นมาตรงไหนเนี่ย กลับไม่ได้ด้วย รอรถชนได้ไหม กลับไม่ได้ กลับได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ โอ้ย กลับไม่ได้ ไม่เป็นไร รีเซ็ตก็ได้ น่าจะเผลอโดนรถชนแล้วกระเด็นออกมาในจุดที่มันกลับไม่ได้อะทุกคน เดินสำรวจใหม่อีกนิดนึง แต่ดาดฟ้าเป็นที่ที่สวยที่สุดแล้ว อันนี้ศาลา นั่งเล่น ถ้านั่งเขาน่ารักอะ อันนี้ยอมรับจริง น่ารักมาก โอ้ย จะไม่ไปตรงนั้นละ ไปตรงลานซักผ้าดีกว่า <laughs> ลานซักผ้า ถ้านั่งเหมือนกันไหม ไม่เหมือน โอ้ยน่ารัก เขาทำท่านั่งน่ารักมากเลย แต่ละท่าไม่ใช่มนุษย์มนาไม่ใช่ละ โอ้ย ที่นั่งก็แออัดจริงๆ เขามีที่นั่งเยอะเกินนะ อือฮึ นอนใต้นี้ อยากรู้ว่าข้างบนมันจะห้อยมันจะอะไรได้ไหม น่าจะไม่ได้นะ โอเค ที่นั่ง น่านั่งมาก <laughs> น่านั่งมาก ทำไมข้างหลังมีบันไดขึ้นอ่ะ Oh my god โอ้ย สูงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห มีให้นั่งทุกที่เลยไง อ่ะฮะ ไป มีตรงไหนน่าไปอีกไหมเราดูจากข้างบน โอ๊ะ ไม่เป็นไร ทำไมห้องนี้มันดูน่าเข้าจังเลยอ่ะ ห้องที่มีต้นไม้ข้างบนอ่ะทุกคน มันน่าเข้ามากเราไม่โกหก หรือว่าจะลองเดินขึ้นไปใหม่ดี ขึ้นไปใหม่เถอะ น่าเข้าจริง ไป ทำหน้าจอให้มันสมจริง <laughs> เรากำลังเดินขึ้นบันไดอยู่นะทุกคนเชื่อสิ เชื่อเราสิ เอ้ย ตกร่อง โอ้ ตึกนี้น่าอยู่มาก สวยอะ ห้องนี้เป็นห้องเดียวที่กระจกแปลกๆ โอ้ ห้องนี้มันเข้าได้ โอ้ my god แล้วมันเข้ามาในนี้ได้ไงก่อน ถ้าเมื่อกี้ อ๋อ ทางหน้าต่าง โอเค เราไม่ใช่คนละ เราเป็นโจร แอบเข้าบ้านคนอื่นเขา ของคนสร้างไหม ไม่ก็คนผู้ช่วยสร้างไหม ทำไมมีหุ่นแบบผู้สร้างอะไรเต็มเลย เรานี่สิผู้ที่ไม่รู้อะไรเลยอะเห็นมันแปลกๆทุกคน ถ้าอยากเล่นเกมนี้เรามาที่ห้องนี้ได้นะ แบบห้องส่วนตัวดีนั่งเล่นคนเดียวอยู่คนเดียวแบบสบายๆเปิดเพลงชิลๆเลย เนี่ยอันนี้เราแจกจ่ายความรู้นะทุกคนเป็น Easter egg <laughs> ว่าแล้วว่าเกมนี้มันต้องมีอะไรแปลกๆ เนื่องจากเมืองมันใหญ่ผิดปกตินะ บางทีอาจจะเข้าได้ก็ได้ <laughs> ลองถูๆไถๆไปก่อน <laughs> อาจจะเข้าได้นะ ข้างในไม่มีเลยอะส่องเข้าไปละ แต่ก็ไม่นึกว่าตรงนั้นจะเข้าได้จริงๆไงทุกคน อ้าว ก็ไม่มีอะไรนี่น่ะแล้วเราจะแทรกตัวเข้ามาทำไม ไม่อยากโดนรถชนแล้วเข็ดแล้ว <laughs> ต้องไป reset แล้วเดินมาใหม่ มีเหล็กไหม แต่เกมนี้น่าจะมี Easter egg มากกว่านี้ไหมอะ น่าจะไม่ได้มีแค่นี้นะ เนี่ย มันแปลกๆมากเลยเนาะ แบบหน้าต่างเนี้ยคือหน้าต่างเดียวที่ แบบมันดูฟ้าที่สุด แล้วมันดูแบบละเอียดที่สุด แล้วก็ไฟสว่างที่สุดเลย ดูห้องอื่นดิ ไม่สว่าง ใช่ นั่นแหละ <laughs> เขาตั้งใจจะให้เรามาเจอ มีอะไรอีกไหมนะ อยากเดินสะพานข้างบน ไปเดินกัน อยากเจอ Easter egg โดยบังเอิญอีก โอ้ my god ห้องนี้ก็แปลกๆนะเราเนี่ย เฮ้ย บังเอิญมาเจอห้องอย่างนี้ได้ยังไงก่อน โอ้ย ดวง เป็นแมวแท้ๆปีนตึกไม่ได้ โอ้ย ว้าว อีกห้องหนึ่งทุกคน อันนี้เป็น Easter egg เฉยๆหรือเปล่า แต่ห้องนี้นั่งอะไรไม่ได้เลยนะ ห้องนี้ก็ชิลเหมือนกันแต่ทำอะไรไม่ได้ แนะนำให้ไปห้องเมื่อกี้ดีกว่า แต่ห้องนี้น่าจะดู private กว่านะทุกคน เนี่ย มันตั้งใจให้เรามาเจอมากเลยทุกคนดูห้องอื่นสิ <laughs> แสดงว่า Easter egg ส่วนใหญ่น่าจะไปเจออยู่ที่หน้าต่างไหม เราลองหาหน้าต่างแปลกๆไหมทุกคน มีหน้าต่างไหนแปลกบ้าง จะเข้าไปหา <laughs> เข้าไปหา มองจากระยะไกล แล้วจะเดินไป โอ้ย ไม่ได้ ไม่เป็นไร ถึงยังไงมีตรงนี้ก็น่าจะไปไม่ได้อยู่ดีเนาะ หรือว่าเราลองเดินมาหาดี เผื่อเจอ ตึกสวยมาก เหมือนจะไม่มีนะทุกคน ถ้ามีก็เข้าไม่ได้อะ มันสูงเกิน ตึกตรงนู้นมีไหม ตรงนู้นอะน่าจะเข้าได้อยู่นะ ตรงนู้นที่เอาเมาส์ชี้ แต่ไปหา โอ้ยโอ้ยแต่นั้นเราก็เจอ2ห้องนะ ถือว่าเป็นความอะไรที่ประสบความสำเร็จที่ดีมากๆ <laughs> เจอห้อง Easter egg 2ห้อง เออ เอ๊ะ โอ้ย ดูรถนะคะ ดูรถเหมือนความเป็นจริงมาก โอ้ย เกือบโดนรถเฉี่ยว ตรงนี้มีไหมนะ ทำไมสามบ้านนี้ดูแปลกๆจัง เขาต่อเติมอะ ต่อเติมบ้านตัวเอง ทำไมบ้านสามหลังนี้มันดูน่าอยู่มาก ไม่โกหก น่าอยู่มาก โอ้ย เอ๊ะ เข้าไม่ได้ แต่ก็ไม่มีอะไรนี่นะ โอ้ย อ้าว โอเค เข้าได้ แต่เกือบออกไม่ได้ ตรงนี้มีอะไรไหม เราเป็นคนอยากรู้นะ อยากรู้อยากเห็น <laughs> อยากรู้อยากเห็น เข้าได้ไหมเนี่ย ไม่ได้อะ แสดงว่าบ้านนี้น่าจะไม่มีอะไร บ้านนี้มีอะไรไหมครับ เอ๊ะ ถ้ามันไม่มีอะไรเขาไม่น่าจะแต่งบ้านสวยขนาดนี้สิ แปลกๆไหมเนี่ย อยู่ๆผีก็จำสแกร์ขึ้นมา ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่ได้หรอก โอ้ย โอ้ย น่าจะไม่มีแล้วมั้ง จะมีแบบหลายห้องขนาดนั้นเหรอ เอ้ย เราก็ว่าเราก็แอบปีนบ้านคนอื่นเขามาหลายหลังอยู่แล้วเนี่ย แต่น่าจะไม่มีอะไรนะทุกคน แต่ถ้ามีตกหล่นอะไรก็บอกได้ ไม่ก็ทุกคนจะลองไปหาเองก็ได้นะทุกคนในแบบนี้เลย ก็เราจะเป็นแมวปีนอยู่บนหลังคานี้ดูตึกเมืองที่เปิดไฟสวยๆที่อื่นสิทุกคน <laughs> คลิปนี้แสงแดดจ้ามาก ถ้าเป็นความเป็นจริงคงร้อนมากเลย ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชม MaMo Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เย้เย้